สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับอยู่กับกระผมในหัวรายการจัดการ Game Review Thailand นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เกม Gmod ในโหมด Sandbox กันอีกครั้งนึงนะครับผมกับ part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานนะครับผม ได้เวลาไปสนุกสนานกันแล้วนะครับทุกคนครับเห็นทุกคนนั้นรอคอยโปรเจกต์นี้ก็มานานมากเลยนะครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้มา ไม่ทราบว่าแขกรับเชิญจะวิ่งผ่านหน้ากล้องทำไปมาทำแมวอะไรครับคุณแขกรับเชิญครับ ขอเช็คนะครับโอ้ย กล้องกูกระเด็นเลยเชี่ยโอเคครับไปรับชมได้เลยครับย่องไปย่องไปย่องไปข้างหลังมันย่องไปข้างหลังมันไม่ให้มันรู้ตัว จากนั้นก็ โอเค <laughs> เป็นการกอดรัดที่แบบโอ้โหอบอุ่นมากครับผมเดี๋ยวคุณโอ๊คมาดูในคลิปครับผมถ้าเกิดคุณโอ๊คไม่เห็นหมอดที่ผมลง
โอ้โห
นะครับผมขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
โอ้โห
เย้
ดีนะ error ใส
<laughs> เดี๋ยวคุณก็รู้ครับว่าคืออะไรเดี๋ยวรอดูในคลิปครับผมต้องการกอดต้องการคนกอดแมวกูไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แมวมาแล้วบุ้มอุ้ยเหี้ยแล้วไง จมดิน
อะไรครับ อาชีพหาย
ไอ้เฮ้ยจมดินกูก็อ้าวทะลุเลยทีนี้อ้าวโอเคครับดีงามครับ
เจ้ย
อ้าว
โอ้ยโดนอีก
แม่โดนกอดโดนกอดตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวมาเจอตัวต่อไปครับผมวันนี้มีของมาให้เล่นเยอะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเยอะเยอะมาแล้วเยอะมาแล้วเยอะมาแล้ว
รถทำไมครับเป็นอะไรครับ ไปละ
มันวิ่งเอ้าทำไมมึงไปขี่ข้างหลังม้า เดี๋ยวนะ
ไปแล้วมาค่ะ
เขามีแต่ขี่บนตัวม้าอันนี้ขี่ตรงตูดม้าชิบหาย เดี๋ยวต้องเจอนี่ครับ Headcrab จากเอเลี่ยนครับผม Headcrab เวอร์ชันเอเลี่ยนครับผมไม่ใช่ Half-Life ครับผม วิ่งตาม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  อ้อหมามึงตายแล้วหมามึงตายแล้วโดน
เอามา
Headcrab กัด ชุบอุ้ย
แคบ
ยิงโดนได้ไงวะงั้นก็ต้องเจอเจ้าตัวนี้เลยเอมนิเซีย เอียดอาดเอียดอาดเอียดอาด
เดี๋ยว
หายตัวแป๊บ
เอาหาย
หายตัวแป๊บ
ไปไหนวะ อะไร
เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนตัวดีกว่าโอเค ว้าว เงา
เหรอ เหรอ
แม่งชานะไว้ตัวนี้ตัวสุดท้ายละ ปุ๊บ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 วิ่งวิ่งวิ่ง โคตร damage โคตรแรงไอ้ตัวนี้ นั่นแหละครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสกายริมแล้วนะฮะ นั่นหมัดวันพันกำลังมาครับผม โอเคครับสะเทือนเลือดลั่นครับผมกับหมัดวันพัน โอ้ลอย เป็นไงบ้างครับคุณโอ๊คครับโอ๊ย ผมนี่โบยบินเลยระวัง
เอออะไรอะไร
อ้าวยิงกันเองเฉยชิบหายละ
อะไรวะ
เป็น เอเลี่ยนจากเกมดูมอะนะนั่นไง คุณโอ๊คครับช่วยคืนร่างผมทีครับแซนโดนแช่แข็งมาแล้วครับ โอเคครับผมครับ โอ้ยอะไรวะ ตกเอ้า
อะไรยะอะไร
เฮ้ยอย่าทำสาวๆสิ อย่าทำสาวๆของฉันสิให้ตายเถอะนายทำ ช่วยฉันด้วยไม่ทันละ
หืม
ไม่อย่าทำที่รักของฉันอย่าทำที่รักของฉันโอเคดีมากระวัง
เองอะไร เฮ้ย
เด็กๆกำ
มึงไปรอที่อื่นก่อนเฮ้ย
ลังจะมาแจกของขวัญให้แล้ว อย่างนี้คุณหมอจะต้องรับเลี้ยงเด็กซะแล้วล่ะนะฮะคุณโอ๊คฮะคุณหมอรักเด็กนะจะบอกให้มาอยู่กับหมอนี่มา
อืม
<laughs> เด
รักเด็กหรืออะไรจ๊ะ
ี๋ยวหมอจะให้กินไอติมนะทั้งสองคนเลย โอ้ยสัส
อืม
<laughs> ตีกูซะหน่อยชิบหายคือ ทุกคนมีธนูแต่เสือกไม่เอาธนูมายิงเสือกเอาธนูมาตี ดีงามดีงามโอ้โห นี่คุณจะทำป้อมปราการหรืออะไรครับคุณโอ๊คครับว้ายอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยเหี้ยพี่เลื่อยชิบหาย คุณโอ๊คครับพี่เลื่อยมาครับ
อ่ะแล้วมึงจะเอามาทำไม
เลื่อยคู่เลยนะเนี่ยโอ้โห มาแล้วครับผมมาแล้วครับดูซิว่าเขาจะทำอะไรกับป้อมปราการของเราได้ไหม เขาไม่ทำอะไรเขาเดินวนเฉยๆครับเฮ้ยชี้โดดมีโดดเฮ้ย มันโดดมันก็โดด
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้สัส
มันกระโดดได้ เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้โอเคกูหมอบแป๊บวาย เขากำลังเดินวนอยู่เดินเว้ยกระโดดมันกระโดด กระโดดเข้ามาไม่ได้
นี่
เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยโอ้ย ไอตัวยิงปืนไฟอ้าวแล้วทำไมมันตีกันเองวะ ทำไมมันตีกันเองวะ
อ่ะ
เฮ้ยพวกผมพูดเดียวกันไม่ใช่เฮ้ย ซ่อม
มีอีก เดี๋ยวเหมือนเลยมันเผากันวะ
มันตีกันเองอ่ะ
นั่นมันจะยิงทำไม
ผมอยากรู้เหลือเกินมันทำอะไรกัน ไหนสองเซ โอ้สวัสดีครับพี่เลยครับ วาย
อ้าวโอ้ยใครขุดวะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอีกผมเลย
อุ้ยเชี่ยเราต้องมีเอารูส่องไว้ด้วยจะได้เห็นว่ามันทำอะไรกันว้าย บอส บอส บอสมาบอส
อ้าว โอ้โห
บอส
เอ๊ะ
นะฮะเป็นบอสจาก Killing Floor ภาคแรกครับผมว้ายอุ้ยอุ้ยไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟอ่ะ
มึงเอาอะไรมา
โอ้โหเชี่ยไหม้เลย
เอาเลย
เฮ้ยตัวกีดตัวกีดน้องตัวกีด ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ย โอ้ย
เมื่อเอาตัวไหนมาเนี่ย
มีแต่ตัวจาก Killing Floor นั่นน่ะเยอะเห็นทีว่าเราคงจะต้องยุติเรื่องพวกนี้ซะแล้ว
นี่ เจอตัวหน่อย
ไปลงนรกไส้หมดไอ้พวกเว
นี่
ร
นี่ นี่
<laughs> ไปลงนรกซะ โอ้ย แล้วทำไมมันไม่มีควันเลยเลยวะ
มันยังไม่หายมันเรียกเด็กๆมาแล้วเหรอ
<laughs> แต่กูยังอยู่ได้ <laughs> ทำไมพี่เลื่อยตายอย่างนี้ครับท่ามันโคตรเท่มากเลยครับขอบคุณครับ อ้าว เฮ้ย เด็กกูอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอนี่ครับผม Creeper Girl ครับเป็นไงครับคุณโอ๊คครับน่ารักไหมฮะ นี่ขึ้นมาดูครับผม แหมเป็นการ ดีไซน์โมเดลมาได้อย่าง น่ารักมากมายเลยทีเดียวครับผมอันนี้ก็แบบบางอันก็ไปโหลดมาเพิ่มครับผมพวก mod ตัวละครอะไรพวกนี้ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย กูเกลียมอีกแล้วใครเป็นไรอ๋อหรือพิษ เออใช่ตัวกูเกลียมโอ้ยเหี้ยร้อนทำไมตัวกูมันเกลียมทุกตัวเลยวะ โอเคครับเกลียมทุกตัวดี ดีงาม ไอ้ห่าเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โหเกียร์ไหม้มาก
<laughs> ไอ้ห่าเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นตัวละครดีๆแบบที่มันไม่เป็นอย่างเงี้ยไอ้ห่าจะดูดีมากเลยอ่ะแต่คือกูงง
อุ้ยสยอง ไปไกลไกลโอ้โห
กูไม่ไหวละไอ้สัตว์เกรียมเกรียม ไม่ไหวแล้ว ถ้ามึงจะเกรียมขนาดนี้ไปเล่นแมปผีเลยชิบหาย
ทำไม
<laughs> โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่สร้างใหม่เลย เวนเอ้ย งงว่ะอ๋อมันเป็นอาจจะเป็นพิษของ นิวเคลียร์แต่กูไม่เข้าใจกูเปลี่ยนตัวละครแล้วทำไมพิษนิวเคลียร์มันไม่หายกูไม่เข้าใจ
มึงถามซะน่าเกลียด
เอ้ยไม่เอาแหม่ เดี๋ยวถ้ากูเอา มาโชว์ตัวนี้มันจะติดเรทไหมวะเนี่ย
เดี๋ยว
คลิปกูจะโดนแบนไหมเนี่ย
กางเกงไม่ใส่เดี๋ยวก็พี่ก็ตีให้เลยเดี๋ยว
ตีอะไรเหรอ
ไม่ใส่กางเกงไอ้ชาวบ้านเขาช่องเขาเนี่ยฮะ
มันเย็นสบายดีหนูชอบแบบนี้อ่ะ
เย็นสบายเหรอเย็นสบายเหรอ่เย็นสบายเหรอ
ใช มันเย็นสบายดี อะไรอ่ะ ท่ามึงสวยมากอก
ไอ้เหี้ยกูโดน กูยิงโดนมึงนัดหนึ่งไอ้เหี้ยจอกูมืดเลย
<laughs> หน้ามืดเลยแล้วมึง ถึงกับหน้ามืดเลยแล้วครับคุณผู้ชมครับโอเคนะเดี๋ยวเราก็มาต่อเลยนะครับผมโอเคนะวันนี้ก็จะมาทำอะไรก็ยังไม่แน่ใจครับผมวันนี้ก็จะเอาของอะไรต่างๆมาเล่นกันนะครับผมก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมสิ่งที่เขาเอามานั้นคืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมเหมือนจะ อุ้ยมีเสียงเลยครับผม โอ้โห อยากจะบอกเป็นอะไรที่ฟุ้งฟิ้งมากครับผมฟังจากเสียงแล้ว โอ๊ย สงสัยก็จะไม่รักเด็กนะฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องมาหมอบเลยฮะ ไม่จะมาหมอบทำไม วันนี้สุบารุคุงจะมาทำอะไรเหรอ โอเคค่ะ
เออเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
ชาลี
What the fuck
ชาลี กูเป็นอะไรกูเป็นอะไร
โอ้อยู่ไหนโอ้อุ้ยทำไมตัวเฮ้ยทำไมตัวมึงเล็ก ฮะทำไมตัวมึงเล็กแค่เนี้ย ฮะ ไอ้เหี้ยตัวคนเล็ก อ้าวไอ้ที่สำคัญตัวมึงเป็นสีแดง
เอ้า
เฮ้ย ตัวมึงเล็กมากเลยอ่ะโอ้ โอ้
อะไรเนี่ย
What the fuck คืออะไรเนี่ย มันคือ อุ้ยอ้าว
มันคืออะไร error เป็นไปหมด
อ้าวแล้วมึงเห็นเป็น error เหรอซะงั้นน่ะ
error ชิบหาย
อะไรอ่ะ มันคือโอเคครับไป มันดูเหมือนแบบพวกทันสมัยไฮเทคอะไรขนาดประมาณนั้น คุณโน้ตครับช่วยติดตั้งอุปกรณ์เสริมหน่อยครับ
โอ้โหโคตรตัวเล็กเลย
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วไงตัวมึงแค่นี้เอง
โอ้โหน่ารักไหมล่ะมึง
โธ่ ไอ้ห่ากูนึกว่าลูกเทพชิบหาย <laughs> เดี๋ยวขอติดไอพ่นกันนะครับผมกูต้องกลับมาเป็นหญิงสาวอีกแล้วโอเค เราจะเริ่ม
แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันตัวมึงเป็นเหมือนเอเลี่ยนอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราจะเริ่มไปได้3 2 1 ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไม่ขึ้นมาแล้วเอาละเราจะเริ่มไปได้3 2 1 ไป วู้ฮู้ครั้งนี้ไม่แน่ครับอาจจะมันกว่าครั้งที่แล้วก็ได้ครับผม
นะ
โอ้ครั้งนี้น่าจะดูแบบ น่าจะมีลูกเล่นเยอะ โอเคอันนี้ก็แบบไปเรื่อยๆกันนะผมไปให้สูงที่สุดครับผม ค่อยๆไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะได้ถึงจุดไคลแม็กซ์ครับผม โอเค ลงแล้วครับลงแล้วครับขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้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 ยวะ โอ้
อ๋อ
โอ้ เสียวมันตีหน้าเหลือเกินเนี่ย โอ้โห นะครับไปอย่างแบบชิวๆไปแบบชิวๆครับผม เสียวมันตีหน้าใส่เลย นะครับขึ้นสูงที่สุดแล้วได้เวลาลงแล้วครับผมลงแล้ว เมียบเดี๋ยวขอดูอีกมุมหนึ่งก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุน
โอเค ชูมือชูมือขึ้นชูมือขึ้น โอเคหมุนไปเรื่อยๆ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 นะครับโอ้โหโอ้ดูฮะถ้าดูข้างหลังก็จะมีแบบเส้นสายสีฟ้า
โอ้สุดทางละ
โอเคแล้วก็
ลงไม่กลางทางเลยบ๊ายบาย
มาถึง จุดหมายแล้วครับผมโอเคถ้าถามว่ามัน perfect โอ้ย สีสันกำลังสวยงามเลยนะคุณโอ๊คอะ <laughs> ชอบอ่ะมันมีสีสันดี โอ๊ยอ้าวโว้ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้ หมอกลง โอ้
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรเปล่าอุ้ยเอ้ยทำไมมันสีแดงอ่ะอ๋อหรือว่ามันจะสู้กัน
อ๋อที่นี่คือมือคอมไบ
อ๋อโอ้แล้วมีหมอกลงด้วยนะโอ้โห เออใช่เป็นเมืองคอมไบ จริงๆด้วยสีแดง
แล้วเริ่มต้นอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห โคตรกว้าง อุ้ย
อ๋อนี่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้
มันมีถึงชั้นบนเลยอ่ะมันมีข้างบนด้วยโอ้โหมึงอยู่ไหนอุ้ยตัวมึงเล็กกูมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ มึงยังมีความเป็นคนอยู่ไหมโอ๊ค มันเหมือนมันเป็นแมลงสาบอ่ะ <laughs> มันเหมือนมันไม่ใช่ตัวคนอ่ะ โอ้เอาละเดี๋ยวเราไป สู้กับพวกมันเลยดีกว่าเตรียมอาวุธของคุณไปให้พร้อมครับผม
อ๋อ ด่าเร็วนี่ไง
อุ้ยอ้าวโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองเครื่องเล่นเครื่องใหม่ดูนะครับผมไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราเอาไม้ออกก่อนนะครับโอเคครับเอาออกไปแล้วครับผม เอาละ ไปแล้ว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 ครับผมไปแล้วครับผม นี่ครับโอ้โห แหม ถ้าแบบคุณโอ๊คมาได้นี่จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับคุณจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห คนสร้างนี่แบบความคิดสร้างสรรค์มากครับนะฮะอาจจะแหลกหน่อยต้องขออภัยครับผมแต่โอ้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  โอ้โหเรื่องสีสันความสวยงามนี่ต้องยกให้กับ สิ่งนี้เลยครับผมเป็นเครื่องเล่นที่มีสีสันมากครับ นะโอ้โหมีหลากหลายสี โอ้โห ถือว่า เป็นอะไรที่แบบ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับ มันอาจจะไม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจครับผมเพราะว่ามันมีพวก สีสันมากมายครับผมที่คนทำนี้ได้สร้างขึ้นมาครับผม นี่ครับแบบไปแบบชิวๆครับผมเรื่อยๆครับผม ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆมันก็จะโอเคมากเลยใช่ไหมครับน้องครับละแล้วนี้เราก็อุ้ยอ้า ทะลุเชี่ยทะลุตกใจหมดเอ้ยทำไมมีรอยเลือดทำไมมีรอยเลือดเฮ้ยคืออะไรเฮ้ย รอยเลือดมาจากไหนเฮ้ย จาก มาจากเอ้ยมันทะลุได้ครับคุณโอ๊คฮะ โอ้โหนะฮะคุณโอ๊คก็ตามมาอย่างนี้เลยนะฮะถึงจะนั่งไม่ได้ก็ตามมาเล่นอย่างนี้เลย ครับเข้าใจครับนะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะลงแล้วครับผมเฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ย เชี่ยระเบิดอุ้ยนั่นโอ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้เร็ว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 โอ้โหโอ้โหนะฮะดูด้วยท่านผู้ชมอ่ะโอ้ลงลงลงอีกลงอีกโอ้ลงน้ำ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  ไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ว้าว จากนั้นคนเล่นก็ตาย ว้าว โอ้โหย
เราเอาอะไรมาอีกว่าย
ดูโอ้โห โอ้โหให้ตายเถอะ นี่มันเป็นการจำลองเมืองแบบว่า อะไรกันเนี่ยอุ้ย อุ้ยนั่นอะ
โอ้คอมไบเพียบเลย
โอ้โห และความแหลกก็เพียบเช่นกันนะครับผมโอ้โหดูเหมือนจะเป็นการจำลอง เกี่ยวกับฐานคอมไบอะไรประมาณนี้ครับผมมีซอมบี้อยู่ข้างบนตึกด้วยครับคุณโอ๊คครับ
ไหนครับ
ข้างบนนี่ครับข้างบนตึกครับ เฮ้ย ซอมบี้มันเดินไต่นี้ได้ด้วยโอ้โห อุ้ย รู้สึกว่ามันจะมีแต่ซอมบี้เต็มตึกเลย โอ้โห
ซอมบี้กายกรรมไม่ไงวะ
ซอมบี้เล่นกายกรรมฮะตอนนี้
มาสิมาสิ
มาดูครับ เย้ <laughs> วิธีเดียวที่เราจะกำจัดเจ้าซอมบี้นี้ให้หมดได้มันมีอยู่วิธีแค่วิธีเดียวนะทำไมครับคุณโดครับ
หรือว่ามันมีหรือว่ามัน มาดูข้างในชั้น3ตึกนี้ ตึกสูงนี่
โอเคครับ
โอเคไอ้เหี้ยเอ้ย
มันยังจะเหลือซอมบี้ให้กูดูอีกไหม คอยดู มันจะเหลือซอมบี้ให้กูไหม หลังจากที่เราได้นำนิวเคลียร์ลงไปแล้ว ทำให้เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนี้มันมาลายหายไปหมดแล้วครับผม โอเคครับปิดตำนานเมืองซอมบี้ครับผม
ไม่เห็นเป็นไร
มันเป็นตัวจากแอมเนเซีย อุ้ย มีซากศพโอ้ โอ้เช็ดโอ้เช็ดว้าย
เออมันล็อกอยู่มันเปิดได้ไง
เฮ้ยประตู นี้ก็ปิดอะ
มันก็เปิดไปทั่วเลยอ่ะไม่ล็อกอีกชั้นอีก ทางอื่นทางอื่น
โอเคทางอื่นทางอื่นเออใช่ใช่มันก็มีทาง โอ้บ้าจริงเลยทางมันปิดเข่าแมงทางนี้แหละโอ้โหครับ
อ้าวอีเหี้ยเข้าไปมึง ใช้ปืนแม่งเลยใช้ปืนแม่งเลย
โอ้โห ดูสิมันจะมีอะไร ให้เราได้ไปพิสูจน์บ้าง อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเสียง เฮ้ย เนี่ยนะ
คอมไบนี่
เออเสียงคอมไบเตรียมปืนไว้
ดันต้องอะ
โอ้ยกดผิดกดผิด อันนี้ออก
เฮ้ยมึงจะใช้นี่เดี๋ยวใช้ตรงนั้น
อ๋อโอเค
โอ้
เจอเลยเจอต้นตอของเสียงเลยเจอเลย
ปาระเบิดไปแล้ว
ว้ายเฮ้ยเหี้ยแล้ว
อะไร
เงา
เฮ้ยเงาอะไรอ่ะ
เงาอะไร เฮ้ยมึงลองนะมึงลองเข้าไปดิ
เมื่อเข้าไป
ไม่มึงเข้าไป
เมื่อเข้าไป
โอ้กูอีกแล้วเหรอ อุ้ยติด เดี๋ยวกระโดด
อ้าวแล้วศพที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนอ่ะ
ติด มันเป็นกับดัก
ไอ้ นี่
มันเป็นกับดัก อย่าเข้าไป
มึงมาที่เดิมเลยมา
กำลังวาร์ปไปอยู่ ไอ้กี้ ไปทำลายประตูมันสงสัยเป็นกับดักแน่เลยเนี่ยฮะเฮ้ย โอ๊ก โอ๊กเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ร้อนร้อนร้อน เข้ามา
กำลังอาบน้ำอยู่มั้ง
สงสัยจะเป็นดวงวิญญาณที่ตายแบบ <laughs> โดยไม่รู้ตัว
ไหนมึงเข้าไปหาดิ
โอ้ยจะดีเหรอครับคุณโอครับโอเคครับ
เอาเข้าไป
ชอบอะชอบ รีบหาที่ออกไปจากที่นี่เร็วหาทางออกจากที่นี่
ทำไม
ที่นี่จะระเบิดเป็นจุน นี่หาทางออกแล้ว
มึงวางระเบิดทำไมกูรู้ได้สัตว์
นี่หาทางออกจากที่นี่แล้ว
ออก
นี่หาทางออกแล้วทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนเร็วเวลาจะหมดแล้วเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้สัส ไม่ทัน โอ้โหค้างเลย
โอ้โหอย่างนี้มันวางระเบิดดื้อๆเลยมึงหา
ค้างเลย คิดว่าจะหาทางออกทันไหมอะไรอย่างงี้ ถือว่าเป็นการแบบสำรวจเสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับ เสร็จภารกิจโอ้ย ไม่ได้เกิดขึ้นครับยังไงดีครับโอ้ครับยังไงดี ทางไง ไป
อ้าวกูลอยกูลอยกูลอย
มึงไปไหนโอ้ มึงไปไหน
กูลอย
มึงไปทำอะไร ลงมา
กูลอยเหี้ยติดผนังเลย
ไอ้บ้าใครเขาให้ลอย
มึงเล่นอะไรของมึงเฮ้ย
ไม่รู้ไม่เห็น
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
โอเคครับ
หลุดใช่ไหม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ